ค่ะอยากกินอะไรก็ปลูกเอานะคะ บางทีไม่ได้ปลูกมันก็ให้เกิดให้เรากิน <laughs> มันเลิศอย่างนี้ค่ะ อยู่บ้านเรามันเลิศอย่างนี้ นี่น้อยนา น้อยนาสวนคุณย่า คุณย่าชอบกินน้อยนาฝ้าย เนี่ยค่ะ โอ้ยมันเลิศค่ะมันเลิศ พริกนี่ พริกนี่คือไม่ต้องมีมีมีผักกูดด้วยนะคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะ ผักกูดเห็นไหมคะเนี่ยผักกูด มีผักกูดกินด้วย เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ออกไปนะคะ แล้วก็ พริกนี่ไม่ต้องปลูกเลย มันเกิดเองค่ะ กินไม่หวาดไม่ไหวพริกเนี่ยดูต้นพริกของคุณย่านะคะ พริกนี่ไม่ต้องปลูกเลย มันขึ้นเองค่ะ พริกนี่ขึ้นเองเลยนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าพริกอะไร มะละกงมะละกอเนี่ยค่ะ ปลูกไม่ได้ปลูกเลยค่ะ มันเกิดเอง นกคาบมามามาให้นะคะ นกเขาจะคาบมาให้เรา มาคาบมาปลูกให้เรา หรือบางทีเรากินแล้วเราก็หวานหวานเม็ดไว้ เขาก็จะขึ้นให้เรา แล้วเขาก็จะทนด้วยนะ ถ้าเกิดปลูกแล้วมันไม่ค่อยเกิดอะค่ะ ให้เขาเกิดเองมันจะโอเคกว่า อุดมสมบูรณ์ที่สุดเลย โอ้ยสวรรค์ที่สุดแล้วค่ะเมืองไทยเนี่ย สวรรค์มากๆเลย เนี่ยค่ะ ปลูกอยู่กินค่ะ อยู่แบบพอเพียงค่ะ